สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเล่มที่ 18 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับการต่อสู้เลออนนั่งอยู่บนบัลลังก์เวลาแห่งความสงบสุขได้จบลงแล้ว ประตูหนาถูกพังทลาย โดยที่มีเสียงดังขึ้นมา ประตูใหญ่ที่อยู่ถัดจากพื้นที่เข้าเฝ้า พังทลายกลายเป็นผุยผงทำให้เศษฝุ่นกระจัดกระจาย จากนั้นผู้บุกรุกก็ปรากฏตัวจากกลางกลุ่มควันนั้นอย่างโอ่อ่า โอ้โห สวัสดีครับทุกท่าน ข้ามีนามว่าฟุตแมนครับ เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสหพันธ์ตัวตลกสายกลาง แองจี้เปเอโล ฟุตแมน ก็คือข้าเอง ได้โปรดจดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ ร่างกายที่อ้วนท้วม และใบหน้าตัวตลกโกรธเกรี้ยวนั้น ให้บรรยากาศดูแปลกประหลาด ทั้งที่เป็นเช่นนั้น ตัวตลกกลับพูดจาด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริงสดใส เลออนเคยพบกับเขามาแล้วหนึ่งครั้ง ในตอนนั้นมันกลายเป็นความทรงจำอันโง่เขลาของตนเอง เขาเคยเป็นคู่ค้าที่ทำสัญญาด้วย ตอนที่เจอกันเมื่อก่อนก็สัมผัสได้ถึงความสามารถที่มั่นคง แต่ในตอนนี้กลับเทียบกันไม่ได้ สัมผัสได้ถึงพลังที่น่าขนลุก ถึงอย่างนั้น เรื่องที่คาใจคือวัตถุประสงค์ของฟุตแมน ถ้าตั้งใจจะมาจับตัวของเลออน การที่เข้ามาแค่คนเดียวนั้น ถือว่าบ้าระห่ำเลยทีเดียว เลออนจึงคิดในใจว่า กะแล้วเชียว กำลังรบของศัตรูเหนือกว่าทางนี้งั้นเหรอ แต่ก็เข้าใจยากแห หมอนี่กำลังคิดอะไรอยู่ ทั้งๆที่ถ้าไปช่วยเหลือพรรคพวกคนอื่นๆ คงจะมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามนี้ได้แท้ๆ เลออนเขาลุกขึ้นยืน ในขณะที่ครุ่นคิดเช่นนั้น จากนั้นเอาหลอดจึงได้แผดเสียง แกน่ะ เข้ามาในที่แห่งนี้ด้วยตัวคนเดียว อย่าคิดเลยว่าจะมีชีวิตรอดกลับไปได้นะ หลังจากที่เอาหลอดได้ตะโกนออกมา ฟอร์ดยื่นมือไปจับดาบ โดยที่ไม่ขยับเขยื้อน เพื่อให้สามารถปกป้องเลออนได้ตลอดเวลา เลออนก็ยังคิดต่อไป ฟุตแมนต้องมีวัตถุประสงค์อย่างอื่นไม่ผิดแน่ หรือไม่ก็ ในตอนที่คิดเช่นนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินลอดผ่านประตูที่พังแล้วเข้ามาในพื้นที่เข้าเฝ้า จากนั้นได้มีเสียงพูดว่า อยู่นี่เองเหรอคะจอมมารเลออน จำดิฉันได้ไหมคะ คนที่พูดเช่นนั้นและหัวเราะคือหญิงงามที่ภายนอกดูเรียบร้อย เธอปรากฏตัวในชุดสูทสีกรมท่า ซึ่งดูเป็นแบบอย่างของเลขา ผิวกายขาวเนียน ผมสีบลอนด์ที่รวบผมนั้นเข้ากันกับใบหน้าที่สมส่วนเป็นอย่างดี จากนั้นหญิงสาวก็เลยกล่าวต่อ เป็นเพราะรูปลักษณ์เปลี่ยนไป ถ้าบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักก็อาจจะถูกต้องแล้ว ดิฉันคือคากาหลี เป็นประธานของสมาพันธ์ตัวตลกสายกลางนะ ฉันมีความแค้นที่ถูกคุณฆ่าด้วยนี่สิ นึกแล้วเชียวว่าดิฉันมาคุยกับคุณเองดีกว่า แน่นอนว่าต้องเป็นคากาหลี เธอทักทายด้วยการแสดงออกมากเกินไป จากนั้นก็มีตัวตลกสองคนตามหลังคากาลิเข้ามาด้วย สาวน้อยผู้สวมหน้ากากน้ำตา คือเทีย เทียแบกเคียวเล่มใหญ่เอาไว้ที่บ่าแล้วทักทายแบบเย้าแหย่ ข้าคือเทีย เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสมาพันธ์ตัวตลกสายกลาง เทียหลอบ ผู้มีนามว่าเทีย ข้าเกลียดความเศร้าโศกศัตรูของท่านคากาหลี ข้าจะเป็นคนกำจัดเอง พอเทียได้ป่าวประกาศเช่นนั้น เธอเองก็กวัดแกว่งเคียวเล่มใหญ่อย่างคล่องแคล่วราวกับกำลังเต้นรำ และเว้นที่ไว้ ผู้ที่ย่างกายออกมาอย่างพื้นที่ที่ถูกว่างเอาไว้ คือชายหนุ่มผู้สวมหน้ากากตัวตลก ที่ด้านซ้ายขวาไม่สมมาตรฐานกัน ที่ดูราวกับจะยั่วโมโหคนอื่น นั่นคือลาพาร์ตนั่นเอง จากนั้นเขาได้กล่าวว่าข้าคือรองประธานแห่งสมาพันธ์ตัวตลกสายกลาง วันเดอร์ปิเอโล ผู้มีนามว่าลาพาร์ตครับ เอาล่ะทุกคน ดูเหมือนว่าวันนี้จะมีกิจงามยามดีเอ่ย เรื่องจังสันช่างหัวมันเถอะ พอโดนสั่งให้วิ่งเข้ามาให้สุดกำลัง จนถึงที่นี่แล้ว กะเหนื่อยได้หลายอย่างเลยละเด้อ แถมยังมีเรื่องที่สุดยอดเหลือหลายเกิดขึ้นอีกเนี่ย ข้าอยากจะกลับเต็มทนแล้วครับ การที่ลาพาร์ตเอ่ยปากบ่นโดยที่ไม่ได้สนใจการทักทายนั้น ช่างสมกับเป็นลาพาร์ตจริงๆ ทันทีที่พวกตัวตลกกล่าวอารัมภบทจบแล้ว คนสุดท้ายก็ปรากฏตัวออกมาให้เห็นทันที เด็กหนุ่มผู้สวมเครื่องแบบทางการทหารจักรวรรดิสีดำ และเผยรอยยิ้มที่ไม่หวั่นเกรงเขาคือยูกิคางูระซากะ ที่ยังคงถูกมิคาเอลครอบงำนั่นเอง สวัสดี เหมือนผมจะเป็นคนสุดท้ายนะ ผมน่าจะชื่อว่ายูกินะ ถ้าจำไม่ผิด นายชื่อว่าจอมันเลออนใช่หรือเปล่า รู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อนเลย แต่ความทรงจำเลือนลางนิดหน่อยนะ ขอโทษทีนะ ไม่ค่อยมั่นใจเลยแฮะ การครอบงำของมิคาเอลมีลำดับขั้นตอนอยู่ โดยแบ่งเป็นกรณีที่ยังคงมีเจตจำนงเสรี และกรณีที่มีข้อจำกัดในระดับหนึ่ง ถ้าครอบงำสายทูตสวรรค์ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกทรยศ จึงได้รับอนุญาต ให้กระทำการใดๆได้อย่างอิสระทว่ายูกิถูกครอบงำโดย เลกาเลียโดมิเนียน จึงได้รับข้อจำกัดมามากเลยทีเดียว ในอีกความหมายหนึ่ง นั่นคือหลักฐานที่พิสูจน์ว่ามิคาเอลยอมรับในตัวของยูกิ เพราะถ้าเขากำหนดอยู่ในระดับที่ต่ำกว่านี้ ก็คงยินยอมให้เคลื่อนไหวอย่างอิสระเหมือนพวกคากาหลี อย่างไรก็ตามยูกิในตอนนี้ดูเหม่อลอยแปลกๆ ทันทีที่แนะนำตนเองจบ เขาเองก็หมดความสนใจต่อพวกเลออน แล้วยืนพิงประตูต่อไปทั้งอย่างนั้น ทางด้านของเลออนเข้าใจสถานการณ์แล้ว ถึงจะมีทั้งหมด 5 คน แต่ละคนต่างก็อยู่ในระดับเดียวกันกับตนเอง ไม่สิดูเหมือนว่าจะแฝงไปด้วยความแข็งแกร่งที่มากกว่านั้น ในเมื่อแพ้ด้านจำนวน จึงเรียกได้ว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดแล้ว เลออนที่ลงความเห็นเช่นนั้น ลังเลในการตัดสินใจ ว่าจะเผยไพ่ตายออกมาหรือไม่ แม้ว่าอาจจะโค่นได้สักคน แต่นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะต้องเข้าไปท้าทายโดยไม่เตรียมใจตายเลย ถ้าเอาชนะไม่ได้ก็ควรหนี แผนรับมือดังกล่าว ก็ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้วเช่นกัน ทั้งที่เป็นเช่นนั้น แต่การที่เลออนลังเลเป็นเพราะว่าได้เห็นแสงแห่งเหตุผล ไม่ใช่ความคลุ้มคลั่ง จากข้างในดวงตาของคากาลี ลีเมโลเคยเล่าให้ฟังว่าคากาลิคือเจ้ามารคาสลิม ถึงจะเป็นบุคคลที่เกือบลืมไปแล้ว แต่มีเพียงแค่สายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความคลุ้มคลั่งนั้น ที่ยังจำได้ชัดเจน คากาลีอาจจะบอกว่าตัวเองบ้าคลั่งเพราะความอิจฉา แต่เลออนมองว่านั่นคือแสงที่น่าสยดสยอง ทั้งที่เป็นเช่นนั้น แต่ในตอนนี้กลับงดงาม ดุจดังลาพิษลาสุลี เมื่อเลออนได้เห็นความแตกต่างของคากาลี เลออนก็เลยคิดในใจว่า ไม่ใช่คนละคนสินะ ถ้าอย่างนั้นอาจจะมีความคิดบางอย่างก็ได้ และนั่นหมายความว่ามีช่องว่างให้เจรจาอยู่สินะ แม้ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ เลออนก็ยังคงคาดการณ์สถานการณ์ของอีกฝ่ายได้อย่างถูกต้อง ต่อหน้าเลออนที่กำลังคิดอารัมภบทของเหล่าตัวตลกสายกลางได้ดำเนินต่อไป เจ้ามารเลออน ไม่ใช่แค่ความแค้นที่เจ้าทำลายทั้งคาซาลิมเท่านั้น แต่ยังมีความผิดที่ปล่อยให้เคซี่พีเอโล ตัวตลกผู้ฝันเฟือน เคแมน ผู้เป็นน้องชาย และเพื่อนของพวกเราต้องตายโดยไม่ได้ช่วยเหลืออะไร ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าง่ายๆหรอก เพราะข้ากำลังโกรธอยู่ไงล่ะครับ พอพูดเช่นนั้นแล้ว ฟุตแมน ก็บิดแอนร่างกายที่อ้วนถ่วมอย่างคล่องแคล่ว แล้วโค้งคำนับ คนที่พูดตามคือลาพาร์ตแม่นแล้ว ไอ้บ้าเคแมนบ่ได้เป็นเจ้ามารเพราะชอบ แต่เป็นเพราะมีแค่หมอนั่นที่เหมาะสม จะได้ส่งไปพูดแทน เวลามีอีหยังเกิดขึ้นกับท่านประธาน ทั้งอย่างนั้นกลับเกิดเรื่องพันนั้นขึ้น ข้ารู้สึกเสียใจหลายๆเลยล่ะครับ เสียงนั้นฟังดูหงอยเหงา อาจเป็นเพราะคิดถึงเคแมน จากนั้นเด็กสาวก็เลยกล่าวว่า มันน่าเศร้าจริงๆ แต่ว่าท่านคากาหลีก็ได้จัดหาโอกาสในการแก้แค้นให้แล้วนี่เนอะ พวกเรา จะถาโถมความแค้นเข้าไปให้สุดกำลังเลย เพราะงั้นช่วยอยู่ด้วยกันจนถึงท้ายที่สุดทีนะ สุดท้ายเทียได้กล่าวอย่างเศร้าโศก และแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเลออนมี3คน ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้น พวกคากาลิมี5คน ทว่ายูกิไม่ขยับเขยื้อนเลย เทียเผชิญหน้ากับอัลลอด คอร์ดเป็นคู่ต่อสู้ให้กับฟุตแมน ส่วนที่เหลือ2คน แน่นอนว่าเลออนต้องปะมือด้วย เดิมทีเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น ตอนที่เลออนขึ้นจะดึงเฟมพิลา ดาบเพลิงศักดิ์สิทธิ์ออกมาตั้งท่า คากาหลีก็เข้าจู่โจม ด้วยลูอินเซปเตอร์คาถาทำลายล้างที่ยืมมาจากมิคาเอล แรงกระแทกที่เกิดขึ้นจากการปะทะของกอด ทำให้เกิดคลื่นกระแทกไปทั่วบริเวณห้องโถง ในขณะเดียวกัน เลออนได้ยินเสียงในสมองของเขา ได้ยินสินะ อยากเจรจานะ การคาดการณ์ถูกต้อง เลออนจึงได้พยักหน้า พอเห็นว่าเลออนก็เข้าใจ คากาหลีจึงได้ส่งต่อความคิดของตนเองไปให้เลออน ขอบคุณ มันมีตาสังเกตการติดอยู่ที่ตัวดิฉัน โดยเคลื่อนไหวโดยคิดอย่างนั้นนะ ต่อให้เขาระมัดระวังสักแค่ไหน ก็คงไม่ทำอะไรเกินไปหรอก ทางด้านของเลออนเขาคิดว่ามันก็จริง เลออนจึงส่งสายตากระโตกให้คากาลิเล่าต่อไป ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังแสดงทำเป็นลุกลับอย่างดุเดือด ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันด้วยความเสี่ยง อันหนึ่ง บทสนทนาของลาพาร์คือการถ่ายทอดความคิด ลาพาร์ส่งต่อข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสผ่านการเชื่อมต่อที่มีอยู่เดิม ระหว่างคากาลิและลาพาร์ คากาลิส่งข้อมูลให้ลาพาร์แล้วส่งต่อให้เลออนอีกครั้ง จากนั้นก็ทำให้คำตอบของเลออนเข้ารหัสผ่านลาพาร์แล้วถ่ายทอดไปยังคากาลิ การใช้วิธีพิเศษเช่นนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้มิคาเอลอ่านใจได้ เพราะเชื่ออยู่ว่าเขาไม่ได้อ่านความคิดได้ทั้งหมด จึงครุ่นคิดอยู่ภายในส่วนลึกของจิตใจ โดยกางกำแพงป้องกันเอาไว้หลายชั้น การเฝ้าระวังถึงขั้นนั้น เป็นเพราะว่าคากาลิพยายามทรยศมิคาเอลตั้งแต่ตอนนี้เลย แม้ว่าจะมีครั้งหนึ่งที่คากาลิยึดติดกับความแค้นที่มีต่อเลออน แต่พอออกห่างจากมิคาเอล เธอจึงนำความสุขุมเยือกเย็นกลับมาได้ ผลลัพธ์นั้นทำให้เธอตัดสินใจว่าการร่วมมือกับเลออนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ขอแค่เข้าไปในเขาวงกตของลามาเลตก็สามารถหลุดพ้นจากการสังเกตการณ์ของมิคาเอลได้ และเธอลงความคิดเห็นว่าถ้าเป็นสลามที่แปลกประหลาดนั้น ไม่ว่าจะใช้วิธีการแบบไหน เขาก็จะยอมปล่อยให้พวกคากาลีเป็นอิสระ จากนั้นคากาลีก็เลยกล่าวว่า ยังไงเจ้าก็เตรียมช่องทางติดต่อเผื่อเอาไว้ เผื่อยามฉุกเฉินแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะไม่สามารถไปยังเขาวงกตด้วยเวทมนต์ได้ ถ้ามีวิธีก็อยากจะให้ใช้มันหน่อยนะ ถึงจะมีวิธีที่เรียกว่าเวทมนต์เคลื่อนย้ายอยู่ แต่มันต้องเดิมพัน เพราะเกรงว่าจะถูกมิคาเอลเสริมการครอบงำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในตอนที่เคลื่อนไหว อะไรที่ไม่อยู่ในกำหนดการ สิ่งที่คิดในอุดมคติคือ อยากหลบหนีไปยังเขาวงกตโดยตรง ถ้าเรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้ ก็คิดว่าอยากจะให้เตรียมตัว เพื่อรับผู้คากาลิเข้าไป พอได้ยินแผนการของคากาลิ เลออนก็เลยกล่าวว่า อย่างนี้นี่เอง เข้าใจสถานการณ์ของพวกเจ้าแล้ว เมื่อเลออนดูเหมือนจะเข้าใจสถานการณ์ของพวกตน คากาลิจึงได้พูดต่อ ถึงจะพูดคุยกันอย่างใจเย็น แต่เป้าหมายของมิคาเอลคือคุณนะ เพราะไม่ว่ายังไง คุณก็ครอบครองเมตาตอนใช่ไหมล่ะ พอคากาลิได้กล่าวแบบนั้น เลออนก็ตอบว่าไม่ปฏิเสธ เลออนเขายอมรับว่าป่านนี้แล้ว ปิดบังไปก็ไร้ความหมาย เพราะเขาตัดสินว่า ในตอนที่ศัตรูเข้ามาโจมตีที่นี่ แสดงว่าเรื่องผู้ถือครอง skill ในดินแดนแห่งนี้ถูกล่วงรู้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ทำให้คำพูดของคากาหลีมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ถ้ามีความแตกต่างด้านกำลังรบมากขนาดนี้ ก็ไม่มีความหมายที่จะชักใส่ข้อมูลจากเลออน เพราะเพียงแค่เล็บหลีกทำให้เลออนขยับตัวไม่ได้ แล้วพาตัวออกไป อยู่ต่อหน้ามิคาเอลเรื่องก็จบแล้ว อีกอย่างแม้ว่าเทียและฟูดแมน จะอาละวาดอย่างฉูดฉาด แต่เอาลอดและคอร์ดยังปลอดภัยอยู่ ถ้าเกิดว่าตั้งใจจะฆ่าอย่างจริงจัง ทั้งสองคนน่าจะกลายเป็นศพไปนานแล้ว ในสถานการณ์แบบนี้ มันไม่มีความหมายที่จะตบตาเช่นนี้เลย เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าคำพูดของคากาลีเป็นความจริง เลออนจึงได้บอกว่า ข้าจะเชื่อผู้เจ้าแล้วกัน ที่จริง ปราสาทแห่งนี้มีวงแหวนเวทสำหรับเคลื่อนย้าย เชื่อมต่อไปยังเขาวงกตของลามาริสอยู่ พอเลออนได้กล่าวจบ คากาลีจึงได้ตอบออกมาด้วยความดีใจ นึกแล้วเชียว เท่านี้อัตราความสำเร็จของแผนการก็สูงขึ้นแล้ว คากาลีมีสีหน้าที่สดใสขึ้นมา จากนั้นทั้งสองก็ได้เอนตัวไปยังข้างหน้า พร้อมกับห้วยอาวุธปะทะกันอย่างรุนแรง แล้วมุ่งมั่นกับการเจรจา เลออนพูดละถึงความเคลือบแคลงใจในตัวของคากาลี คุณคิดว่าตอบตกลงตรงนี้ไปง่ายๆจะดีเหรอทว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามาในหัวตอนนี้ คือรอยยิ้มของคุโรเอะสาวน้อยที่เลออนหลงรัก ไม่รู้ทำไม รอยยิ้มดังกล่าวไม่ได้หันมาหาเลออน แต่หันไปหาลิโมโล ความรู้สึกดำมืดก่อตัวพรั่งพรูนขึ้นมาจากก้นบึงภายในจิตใจของเลออน นี่ไม่ใช่ความอิจฉาอย่างแน่นอน เลออนอดทนโดยก้ำกลืนความรู้สึกนั้นลงไป แล้วครุ่นคิด ถ้าเป็นลิโมโลคงจะรับคนเหล่านี้เข้าไป ถึงจะเป็นการยัดเยียดเรื่องยุ่งยากไปให้ แต่คงไม่ขัดกับมโนธรรมสักเท่าไหร่ อาจไม่ถึงกับต้องกลุ้มใจเลยก็ได้ เลออนรู้สึกสบายใจขึ้นมานิดหน่อย เลออนจึงได้พยักหน้า แล้วเริ่มยืนยันแผนการ โดยมองไปข้างหน้า เลออนได้ถามว่า แล้วมีแค่พวกเจ้า5 คนพอแล้วใช่ไหม จากนั้นคากาลีก็เลยตอบว่า ใช่ ถึงจะมีคนที่เป็นลูกน้องของท่านยูกิคนอื่นๆอยู่ด้วย แต่ไว้ใจไม่ได้นะ ปล่อยทิ้งไว้ก็ใช่ว่าจะถูกฆ่า การจับพวกเขาเป็นตัวประกัน ก็ไม่มีความหมายสำหรับพวกเราด้วย เลยตั้งใจว่าจะทิ้งไว้นะ เมื่อคากาเลได้ตอบยืนยัน เลออนก็เลยบอกว่า ถ้าพาพวกเขาไป จะตัดกำลังรบของฝั่งศัตรูได้ไม่ใช่เหรอ เลออนนั้นอ่อนโยนกว่าที่เห็น การเข้าใจผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าและให้ภาพลักษณ์ที่ดูเย็นชานั้นเป็นเพราะว่าเลออนงุ่มงาม คากาเลรู้สึกได้ถึงสิ่งนั้น เธอจึงได้บอกว่าคุณเนี่ยต่างจากที่คิดนะ ทั้งที่ตอนสู้กับดิฉันไม่ยอมออมมือให้เลยแท้ๆเมื่อคากาเลได้พูดเย้าแย่เลออนก็เลยตอบว่ามันช่วยไม่ได้เพราะจอมมารบุกโจมตีเข้ามาทางนี้เองก็ไม่ได้ใจเย็น เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อพลเรือน จะทำให้การประลองยืดเยื้อออกไปไม่ได้นะ ถ้อยคำดังกล่าวเป็นที่เข้าใจได้ หากผู้ที่มีความสามารถสูสีกันในระดับจอมมารต่อสู้กันเอง ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมจะไม่ธรรมดา เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นเช่นนั้น การตั้งเป้าที่จะทำศึกตัดสินระยะสั้นเหมือนกับเลออนคงจะถือว่าถูกต้องแล้ว จากนั้นคากาลิก็เลยกล่าวว่าเรื่องนั้นก็ใช่แหละอีกอย่างเดิมทีแล้วในตอนนั้นดิฉันเป็นคนบ้าๆบอๆเลยไม่มีสิทธิ์บ่นคุณหรอกช่วยลืมทีเถอะ เนื่องจากคิดว่าตัวเองจะโดนบ่นมากกว่านี้เลออนจึงลำบากใจกับการตอบสนองของคากาลี เลออนก็เลยบอกว่าเปลี่ยนไปจริงๆนั่นแหละ เขาพูดกลบเกลื่อนเช่นนั้น แล้วเปิดประเด็นอีกครั้ง โดยปรับเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ วงแหวนเวทมนต์สลับเคลื่อนย้ายอยู่ด้านหลังห้องนี้เพราะตัวห้องนี้มีการเฝ้าระวังที่หนาแน่นที่สุดด้วยม่านพลังหลากชั้นถ้าเปิดประตูลับที่อยู่ข้างหลังบัลลังก์ก็จะเจอทันที เมื่อเลออนได้กล่าวจบคากาลิก็บอกว่าขอบคุณแล้วคุณจะทำยังไงต่อล่ะ เป้าหมายของมิคาเอลคือเลออนคากาลิพูดอ้อมๆว่าควรหนีไปด้วยกัน เลออนได้ตอบคำถามนั้นด้วยน้ำเสียงที่ปราศจากความลังเลข้าจะอยู่ต่อเดิมทีถ้าตั้งใจจะหนีข้าไปที่ดินแดนของริมุรุตั้งแต่แรกแล้ว เรื่องนั้นก็จริงแหคากาลิพยักหน้าให้กับเลออน การครอบงำของมิคาเอลมันเด็ดขาดนะคากาลิได้เตือนอีกครั้งเลออนก็ตอบว่าแต่มัน น่าจะมีเงื่อนไขอยู่แน่ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดต่อให้ข้าถูกครอบงำถ้าเป็นกีเขาคงจะสังเกตการ กระบวนการนั้นและสามารถคิดหาวิธีรับมือบางอย่างได้นะ นั่นคือหนึ่งในเหตุผลแต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่จริงเลออนก็แค่อยากจะพยายามปกป้องเหล่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในเอลโดราโดแห่งนี้เท่านั้นเองด้วยฝีมือของตนเองอย่างสุดกำลัง นั่นแหละคือ เจตนารมณ์ของเลออนคอมเวล ชายผู้พยายามจะปกป้องสายเลือดผสม ระหว่างมนุษย์กับอสูรจนถึงกับต้องละทิ้งการเป็นผู้กล้า ส่วนคากาลิก็บอกว่า คุณเนี่ยงุมงามจริงๆนะ การที่สู้สุดชีวิต เพื่อคนอื่นจนถึงกับละทิ้งตนเองเนี่ย คากาลิยังพูดไม่จบเลย เลออนได้กล่าวว่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เพราะคนที่สั่งสมความเลวทรามได้ เท่ากับข้ามีจำนวนไม่น้อย ข้าน่ะ เพื่อความต้องการช่วยเหลือคนที่ข้ารักเพียงหนึ่งเดียว เลยยอมรับการเสียสละของคนอื่น ข้าก็แค่รับผลของการกระทำนั้นเท่านั้น คำพูดนั้นแสดงออกถึงการเตรียมใจของเลออน คากาลิเข้าใจเรื่องนั้น และตัดสินใจเคารพในเจตนารมณ์ของเลออน เพราะให้ความสำคัญกับพวกตนเอง เลยไม่คิดที่จะฝืนเกลี้ยกล่อมต่อไป ด้วยเหตุนี้แนวทางจึงได้ถูกกำหนดแล้ว คากาลิแจ้งสถานการณ์กับเทียและฟุตแมนผ่านลาพาร์ต ส่วนเลออนเขาสื่อสารกับออลอตและคอร์ด เนื่องจากทั้งสองคนรู้สึกว่าฝั่งศัตรูไม่ได้เอาจริง พอได้ฟังคำอธิบายของเลออนจึงเข้าใจได้ ที่เหลือก็คือยูกิ ในเมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว ก็ต้องพาไปแบบบังคับเท่านั้น เลออนส่งสัญญาณทางสายตาให้คากาลิ ไปทางสายตานั้นมีประตูลับอยู่ คากาลิตีความเจตนาดังกล่าว แล้วแสร้งทำเป็นว่าถูกทำให้กระเด็นไปเพื่อทำลายประตู ลาผาดที่เห็นดังนั้นให้สัญญาณกับฟุตแมนและเทีย พวกเอาลอดก็ให้ความร่วมมือกับการแสดงตบตาด้วย ฟุตแมนและเทียได้มาถึงห้องลับ โดยที่ถูกทำให้กระเด็นแบบเกินจริงเช่นกัน จากนั้นได้มีเสียงพูดว่าท่านยูกิให้ตายสิ ถึงตาของผมแล้วละมัง ยูกิพูดเช่นนั้น พางได้มุ่งหน้าไปยังห้องลับอย่างเอื่อยๆ จากนั้นคากาลีก็คิดในใจว่า ดีละที่เหลือก็แค่ให้เลออนใช้งานวงแหวนเวทเท่านั้น คากาลีมั่นใจในความสำเร็จของแผนการ ถึงจะเสี่ยง แต่เท่านี้ก็หนีจากมิคาเอลได้แล้ว มันน่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ทว่าในจุดนี้โชคชะตาได้ทอดทิ้งพวกคากาลิแล้ว มิคาเอล ซึ่งยังอยู่วังดาราสวรรค์ รับรู้ถึงการทรยศของโอเบลา ก่อนที่จะได้รับรายงานจากดีโน่นั่นเอง มิคาเอลโกรธจัด นั่นคือประสบการณ์ครั้งแรกตั้งแต่เกิดมา การที่เกิดความคลาดเคลื่อนในแผนการของตัวเอง ทำให้รู้สึกถึงความเดือดดาลขั้นรุนแรง หากตามหาสาเหตุจะพบว่ามันเป็นความตื้นเขินของตนเอง ทั้งที่มีสิทธิอำนาจในการครอบงำอันยิ่งใหญ่ แต่เพียงเพราะเชื่อมั่นในองค์ประกอบอันไม่แน่นอนที่เรียกว่าพรรคพวก และปล่อยให้ทำตามใจชอบ เลยนำไปสู่ผลลัพธ์เช่นนี้ แม้ว่าโอเบลาเพิ่งจะได้รับอัตลาเอล แต่มิคาเอลรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ควรจะทำการครอบงำอย่างเด็ดขาดในตอนนั้นเลย การไม่ทำเช่นนั้นเป็นความผิดพลาดของมิคาเอล ถ้าทำพลาดก็ต้องทำให้กลับกลายเป็นเหมือนเดิม แม้มิคาเอลจะโกรธจัด แต่ในระดับเดียวกันเขาควรคิดอย่างใจเย็น ผลลัพธ์คือ เขาได้เสริมการครอบงำต่อผู้ครอบครองสายทูตสวรรค์ที่อยู่ภายใต้ครอบงำในปัจจุบัน Ultimate Dominion ผ่านเฟลโดเฟ ด้วยเหตุนี้ จึงกลายเป็นว่าอัตราของคากาลีได้ถูกแย่งชิงไปด้วยนำมาสู่ผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอนของคากาลิในปัจจุบัน ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ